ก็เลยทำการเป็นนวัตกรรมเจ้าเดียวซึ่งอันนี้เป็นความลับนะฮะเราก็เลยทำขึ้นมาครับซึ่งถ้าวางไว้อย่างนี้เนี่ยนะฮะประมาณหนึ่งนาทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เดี๋ยวจะใสเป็นน้ำเปล่าเลย
อ๋อ
แล้วก็ถ้าความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยก็คือรู้สึกว่าไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่มีสีไม่มีน้ำตาลอันนี้ก็คือได้คำอนุญาตโฆษณาด้วย
ค่ะ ไม่มีสีไม่มีน้ำตาลเพราะจริงๆสมัยก่อนเวลาทานคอลลาเจนมันมันเป็นอีก
ครับ
type หนึ่งเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองอ้วนอ่ะ
อ่า อ้วนขึ้นจนผิวดีเพราะว่าผิวเต่ง
อ๋อ อ๋อใช่ใช่แต่อันนี้คือไม่มีสีไม่มีน้ำตาล
<laughs> ครับ ใช่แล้วนะฮะและทีนี้คุณพ่อผมก็ทานกับกาแฟนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วทานได้กับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแกงจืดน้ำส้มชานมไข่มุก
ค่ะ อ่า โรยโรยได้
น้ำอัดลมแค่โรยไปเนี่ยวันละช้อนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คุณพ่อทานไปปุ๊บเนี่ยประมาณสามเดือนเนี่ยแกเริ่มรู้สึกรู้สึกดีขึ้นคือปีนี้ผมกำลังจะย้ายเข้าเรือนหอ
อ่า
นะฮะก็ทำประตูบานใหญ่เอาไว้แล้วก็บันไดเนี่ยทำเป็นพื้นลาดเอาไว้
อ่า กะว่าจะให้เข็นรถขึ้นอืม
กะว่าซื้อรถเข็นแต่ท้ายที่สุดได้เปลี่ยนจากเงินที่ซื้อรถเข็นเนี่ยไปซื้อลู่วิ่งให้พ่อแทน
เฮ้ย
ใช่เนี่ยผ่านพ่อทานต่อเนื่องมาหกเดือนวันนี้นะครับก็จะขึ้นลู่
ค่ะ